ก็เกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแรกของฤดูกาล 2014 ก็ รู้สึกยินดีครับกับ3แต้มแรกแล้วก็ ขอบใจน้ำใจของนักกีฬาวันที่เล่นวันนี้ หลังจากที่เราไปสะดุดซ้อมมาแล้วไปสะดุดช่วงเกิดอุบัติเหตุก็ต้องมาฟื้นสภาพกันใหม่ก็ถือว่าวันนี้เด็กเขาทำหน้าที่ได้ดี แล้วก็ ทำหน้าที่อย่างที่เราได้มอบหมายได้อย่าง 100% ครับ
ครับแล้วเกมหน้ายังไงครับ
เกมหน้าก็ต้อง พยายามปรับ ในเรื่องของสมรรถภาพให้ฟื้นคืนก่อนนะเวลานี้หลังจากที่เด็กเขาพักฟื้นในการเกิดอุบัติเหตุมาก็ต้องปรับสภาพตรงนั้นให้ได้ก่อนเราก็พยายามจะ ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับทำแต้มให้ได้เรื่อยๆครับผม
แล้วเกมวันนี้โค้ชพอใจมากน้อยเพียงใดครับ
พอใจถือว่าพอใจมากครับเป็นเกมที่เรามาเยือนด้วยนะครับ แล้วก็ ทีมพานทองเป็นทีมที่มีเทคนิคในการเล่นที่ น่ากลัวพอสมควรครับแต่ว่าเด็กเราก็อยู่ในสมาธิแล้วก็เล่นในเกมที่เราได้ มอบหมายให้เขานะครับทำหน้าที่ได้ อย่างที่เรามอบหมายเขาได้ 100% เราจึงสำเร็จครับ
นัดนี้ยกเครดิตหรือว่า ให้นักเตะรายใดเป็นพิเศษไหมครับ
ให้ทั้งทีมครับ
ให้ทั้งทีมนะครับ
ครับที่เขาร่วมแรงร่วมใจกันสู้กันทั้งทีมครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ